สายตากว่า 2,000 ล้านคู่จากทั่วโลกจับจ้องอยู่หน้าจอโทรทัศน์ เพื่อติดตามการถ่ายทอดสดพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าชายวิลเลียม รัชทายาทอันดับ2แห่งราชวงศ์อังกฤษ กับนางสาวแคทเธอรีน มิดเดิลตัน นับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็น once in a lifetime หรือครั้งหนึ่งในชีวิต พิธีจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ท่ามกลางแขกที่เข้าร่วมพิธีเกือบ 2,000 คน สิ่งที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ปกปิดเป็นความลับมาตลอด ก็คือชุดเจ้าสาว ที่เมื่อปรากฏสู่สายตาสาธารณชน ก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นอย่างมาก ด้วยสไตล์ที่เรียบง่ายแต่งามสง่า สมกับที่ทุกคนรอคอย ด้วยฝีมือดีไซเนอร์ชื่อดังแห่งยุค
Let him now speak, or else hereafter forever.
I, William Arthur Philip Louis,
I, William Arthur Philip Louis,
take thee, Catherine Elizabeth,
take thee, Catherine Elizabeth,
to my wedded wife.
to my wedded wife.
ณแท่นพิธีเพื่อปฏิญาณตนทั้งสองพระองค์ได้ประกาศร่วมกันว่าจะรัก ให้กำลังใจ ให้เกียรติและดูแลกันและ กัน
I, Catherine Elizabeth,
Take thee, William Arthur Philip Louis,
take thee, William Arthur Philip Louis,
to my wedded husband.
to my wedded husband.
ก่อนหน้าที่จะมีวันนี้เกิดขึ้น ทั้งสองใช้เวลาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี ส่งพบรักกันตั้งแต่ครั้งยังเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูในสกอตแลนด์ โดยทรงเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันในงานแสดงแฟชั่นโชว์การกุศล ที่เคทมิดเดิลตันในขณะนั้นเป็นนางแบบ และเจ้าชายวิลเลียมทรงเป็นผู้ชมแถวหน้าสุด เส้นทางความรักของเจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทรงเคยทดลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และเลิกรากันไประยะหนึ่ง ด้วยเหตุจากแรงกดดันของสื่อและคนรอบข้าง เพราะการเป็นคู่รักของรัชทายาทย่อมหมายถึงความเป็นไปได้ที่จะก้าวขึ้นเป็นพระราชินี แห่งราชวงศ์อังกฤษในอนาคต แต่กาลเวลาก็ได้ช่วยพิสูจน์รักแท้ที่ทรงมีต่อกัน และนำมาซึ่งพิธีเสกสมรสในที่สุด ประชาชนทั่วโลกและเหล่าสมาชิกราชวงศ์ซึ่งพร้อมใจกันเป็นสักขีพยานแห่งความรักของทั้งคู่ ถือเป็นการเปิดฉากเริ่มต้นการยอมรับเคทมิดเดิลตัน สามัญชนคนชั้นกลาง ซึ่งไม่มีสายเลือดเชื้อพระวงศ์เข้าเป็นสมาชิกในราชวงศ์วินเซอร์โดยสมบูรณ์ในฐานะ Duchess of Cambridge ทั้งยังนับเป็นการปฏิวัติโครงสร้างทางชนชั้นในราชวงศ์อังกฤษอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อีก 6 เดือนต่อมาในอีกซีกโลกหนึ่ง ราชอาณาจักรภูฏาน ประเทศเล็กๆในเทือกเขาหิมาลัยที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ก็ได้จัดงานอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชาธิบดี จิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก กับพระราชินีเจสซันเพมา สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ทรงรู้จักกับเจ้าสาวของพระองค์ ในงานสังสรรค์ของครอบครัว ตั้งแต่ทรงมีพระชนพรรษาเพียง 17 พรรษา และเด็กหญิงเจสซันเพมามีอายุเพียง 7 ขวบ โดยทรงตรัสกับเด็กน้อยว่า เมื่อเธอโตขึ้น หากฉันยังไม่แต่งงาน และเธอก็ยังไม่มีใคร ฉันจะแต่งงานกับเธอ หากว่าความรู้สึกของเรายังเหมือนเดิม และในอีก 14 ปีถัดมาพระองค์ยังคงทำตามที่ได้ให้คำมั่นไว้ โดยในคราวที่ทรงประกาศว่าจะอภิเษกสมรส พระองค์ได้ตรัสถึงว่าที่พระราชินีของภูฏานในวัย 21 ปีว่า แม้ว่าเธอยังเด็ก แต่เธอก็เป็นหญิงที่โอบอ้อมอารี ใจดีไม่เหมือนใคร และเธอจะเป็นราชินีของภูฏานที่เยี่ยมยอดที่สุด สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ยังประกาศต่อสาธารณชนด้วยว่า พระองค์จะทรงมีพระราชินีเจสซันเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แม้กฎหมายจะระบุว่าชาวภูฏานสามารถมีภรรยาได้พร้อมกันหลายคนก็ตาม แม้จะมีพระราชประสงค์ที่จะจัดพระราชพิธีอย่างเรียบง่ายและถูกต้องตามประเพณี แต่ความรักที่ประสบนิกรชาวภูฏานมีต่อพระองค์ จึงทำให้ชาวภูฏานเต็มใจที่จะเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เพื่อกษัตริย์ของพวกเขา การแสดงความรักต่อหน้าสาธารณชนทั้งการจุมพิตและการจับมือกัน ถือเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับสังคมภูฏาน ในห้วงเวลาที่กำลังก้าวไปสู่ภูฏานยุคใหม่ หลังจากที่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมมูลนายาสิทธิราช มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อปี 2551 ที่ผ่านมา พระราชาธิบดีจิกมี่ยังได้ให้อำนาจกับรัฐสภาที่จะอัญเชิญพระมหากษัตริย์ออกจากตำแหน่งได้ หากเป็นความต้องการของประชาชน แต่ดูเหมือนว่าสถาบันกษัตริย์ยังคงเป็นที่ยอมรับนับถือจากประชาชนอย่างกว้างขวางอยู่ในปัจจุบัน ทั้งสองเหตุการณ์ได้จุดประกายความหวังให้หญิงสาวทั่วโลกได้รู้ว่า เทพนิยายไม่ได้มีแต่ในความฝัน แต่ซินเดอเรลล่าแห่งศตวรรษที่ 21 ยังคงพบเห็นได้ในชีวิตจริง สุจิตราสินทวีวงศ์ Moneychannel รายงาน